ปอยเปตพินาศแล้วค่ะ เน็ตใช้ไม่ได้ไฟก็ดับ ซ้ำยังตึกถล่ม ประชาชนหนีกันวุ่น หลังปากแซบแบนไทยค่ะ ใครจะไปคิดเลยคะคุณผู้ชมว่าวันหนึ่งปอยเปตเมืองคาสิโนที่เคยคึกคักคุกคินะคะจะกลายมาเป็นฉากหนึ่งของหนังวันสิ้นโลกขนาดย่อมไปซะแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาฝั่งกัมพูชาเพิ่งจะเดินเกมแรงชิ่งตัดสายเน็ตจากไทยแบบหน้าตาเฉยแบบไม่แจ้งล่วงหน้า โดยก็ให้เจ้าหน้าที่คมนาคมกัมพูชาทำการตัดเลยค่ะสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตบริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา จุดเชื่อมโยงหลักของระบบเน็ตปอยเปตที่เชื่อมตรงมาจากฝั่งไทยค่ะ ซึ่งที่เขาทำเนี่ยก็เพราะว่าต้องการเชิดใส่ไทยนั่นแหละ หลังจากที่ไทยใช้มาตรการปรับลดเวลาเปิดปิดด่าน พร้อมกับไทยก็ไปขู่ไงคะว่าจะตัดเน็ตตัดไฟเขมรก็เลยชิ่งตัดเองก่อนเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียหมา แต่ต้องบอกว่าในความเป็นจริงค่ะคุณผู้ชมมันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าพอตัดเน็ตปุ๊บคนพังปั๊บเลยค่ะตั้งแต่ชั่วโมงแรก หลายจุดไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะขาดขาดหายหายบางช่วงแทบใช้ไม่ได้เลย ในกลุ่มนะคะไปแอบส่องมาโอ้โหผู้ชมโพสต์บ่นกันระงมทั้งในกลุ่มคนไทยในปอยเปตและกลุ่มเขมรแถมจะใช้เน็ตประเทศตัวเองก็ไม่ไหวคุณผู้ชมเน็ตช้ายิ่งกว่าหอยทากเป็นตะคริวค่ะ ซึ่งในกลุ่มนะคะก็บ่นกันค่ะบอกเน็ตกากมากเลยปกติก็กากอยู่แล้ว นี่หนักกว่าเดิมอีก บางคนบอกว่าทำงานไม่ได้เลยออฟฟิศปั่นป่วนไปหมด บางคนก็บอกว่าลองเปลี่ยนแล้วซิมแดงซิมเขียวซิมดำไม่รอดสักซิม บางคนค่ะหนักกว่านั้นถึงขั้นต้องข้ามฝั่งมาตลาดโรงเกลือฝั่งไทย เพื่อที่จะหาสัญญาณในการทำงานและติดต่อค้าขายค่ะ และนอกจากนี้คุณผู้ชมนอกจากเน็ตจะพังแล้ว สิ่งที่มันตามมาติดๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าค่ะที่ดับแบบถี่ๆเลยนะคะ นึกว่าหนังผี บางจุดในปอยเปตไฟดับทั้งซอย ซึ่งก็มีการพูดกันในโพสต์ต่อนะคะว่าแม้ยังไม่ได้มีการตัดไฟจากฝั่งไทย แต่ระบบไฟของกัมพูชาที่เตรียมจะใช้แทน มันก็ไม่ได้พร้อมเหมือนที่มีการประกาศเอาไว้เลยค่ะ ซึ่งจากรายงานของ พี พี ที วี นะคะก็พบว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดนั้นก็คือบ่อนคาสิโนในปอยเปตนั่นเองค่ะ หลังจากที่มาตรการของไทยเริ่มกดดันอย่างต่อเนื่อง บ่อนก็เริ่มขาดรายได้ และการตัดเน็ตในวันนั้นค่ะก็เหมือนการจบเกมออนไลน์ทันที คาสิโนเริ่มปลดพนักงานอย่างรวดเร็วค่ะคุณผู้ชมภายในแค่ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วัน มีข้อมูลระบุมานะคะว่ามากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานถูกเลิกจ้าง หรืออยู่ในสถานะที่พักงานไม่มีกำหนดค่ะ และมาในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่ สิบสี่ นะคะมิถุนายนนี้ตอนเย็นค่ะสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมร้อนจริงๆนะคะเมื่อมี Facebook หลายเฟซเลยค่ะ น่าจะเป็นคนไทยในปอยเปตพากันออกมาแชร์คลิปเหตุการณ์ตึกถล่มกลางซอยโอโจปอยเปตคุณผู้ชม ควันคลุ้งเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์พังระเนระนาด เสาไฟก็ล้มคนวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยค่ะ และเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ไฟดับไปทั้งซอย โอ้โหคุณผู้ชม สวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสิ่งที่สะท้อนให้เห็นจากภาพนี่ก็คือว่า ภายในระยะเวลาไม่กี่วันคุณผู้ชม ความโกลาหลเนี่ยมันก็เกิดขึ้น หลังจากตัดเน็ต เมืองที่เคยสว่างไสวก็ตกอยู่ในความมืด และก็ฝุ่นตอนนี้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์ตึกถล่มในวันนี้กันหน่อยค่ะ
អឺឥឡូវគេអាលំលើកង់បីមេយ៉ាបាទបាញ់ផែភ្លឹបទុះសេវិញហ្នឹងហើយ។